กแล้วก็
คุณมาดูของแจกใกล้ๆนี่เยอะมากนะครับของแจกนี่เยอะมากนะครับ
ที่ของแจกนะคะเดี๋ยวใส่ให้ในกระเป๋าเป็นเทียนแล้ว พอจุดออกมาก็จะเป็นตัวเลขเป็นชื่องานเป็นอะไรเงี้ยค่ะชื่อวันที่
เป็นชื่องานที่ที่ที่ทำไว้ด้านในแล้ว
ใช่ค่ะแต่ต้องจุดนะคะถึงจะเห็น
โอเคนะครับโอเคเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับช่างเขาเขาเปิดอีกรอบหนึ่งเขาเปิดเขาเปิดให้ดูนิดนึงเพราะอันนี้ไม่เคยเห็นที่งานไหนเลยนะครับ
อ่าอันนี้จะเป็นข้างในแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าจุดจะมีอักษรขึ้น
เป็นอักษรคำว่า
อ่าพระจันทร์จะอยู่คู่ดาวตลอดไป
ไม่ถึงใช่ไหมโฟกัสไม่ได้ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรครับ พระจันทร์จะอยู่คู่ดาวตลอด เสียงแตกเหรอ เสียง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 
เสียง
เสียงหายเสียงหายเสียงหายน่าจะอยู่ไกลไวเลสตัวรับชัดเจนไหมครับ ตัวรับชัดเจนนะเสื้อสวยมากมีคนบอกว่าเสื้อสวยมากนะครับเสื้อสวยมาก
เดี๋ยวพอเดินเข้างานไปก็จะมีซุ้มกิจกรรม
โอเคตอนนี้เสียงโอเคยัง ไปเราเดินเข้ามางานนะครับ เสียงอาจจะคอกแขกคอกแขกนิดนึง
อันนี้ก็จะแบ่งเป็นครึ่งห้องนะคะก่อนจะเข้าคอนเสิร์ตหรือ meeting นะคะ
นะครับเสียงเบานะครับเสียงเบาเสียงเบา สั่ง เดี๋ยวใครว่างก็ให้ชกเสาไวเลสตามนิดนึง
อันนี้เป็นซุ้มแรกที่เราจะเจอค่ะก็คือเป็นซุ้มสอยดาว ซุ้มสอยดาวนะคะก็จะให้ทุกคนที่มางานจะได้ จะได้ตัดอันนี้อย่างละหนึ่งแล้วก็ลุ้นรางวัลว่าจะเป็นอะไรมีรางวัลใหญ่ที่มีลายเซ็นนุกปายด้วยค่ะ
อันนี้เป็นซุ้มเรียกว่าซุ้มคล้ายๆซุ้มสอยดาว
ใช่ดึงดาว
เพราะว่าคอนเซปต์ในวันนี้ก็คือดาวและเดือนอันนี้ก็คือดึงดาว
มันค่อนข้าง ใช่
ถ้าผมจะดึงเนี่ยกล้องมาใกล้ๆก็ได้ครับผมดึงแล้วผมติดรูปไปด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
จริงๆเราก็ตั้งใจจะให้รูปอยู่แล้วใช่ไหมโอ้โหเป็นการดึงดาวที่ปกติเราจะเห็นปลายดึงดาวนะครับประจำในท่าเต้นของเขาแต่วันนี้เนี่ยนอกจากดึงดาวแล้วยังได้รูปไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่ธรรมดาคอนเซปต์ของงานในวันนี้ นะครับนอกจากจะได้รูปแล้วเนี่ยผมว่าคุ้มแล้วเนี่ยแล้ว ได้คือคนที่ร่วมงานทุกคนได้ดึงคนละหนึ่งชิ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปรับรางวัล
ใช่ค่ะ
ตามมีรางวัลตามหมายเลขอ๋อเหมือนกับดาวจริงๆเลยหมีภูนั่นคืออะไรครับรางวัลใหญ่
เดี๋ยวเป็นรางวัลใหญ่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็น
รางวัลใหญ่
เป็นตุ๊กตาที่เอาไว้ให้นุกกับปายเซ็นเดี๋ยวหนูจะเป็นรางวัลใหญ่อีกชิ้นหนึ่งด้วยอีกสองชิ้นที่จะอยู่ตรงนี้
อ๋อ มีรางวัลใหญ่มีจะมีเบอร์พิเศษใช่ไหมครับ
ใช่มีเบอร์พิเศษค่ะแต่ก็ต้องเลือกเอาว่าจะ
อ๋อมันจะมีเลขสี่สี่หลักอ๋อประมาณนั้นสองศูนย์อ๋อสามศูนย์โอ้โหคนร่วมงานวันนี้โชคดีมากนะครับ
ใช่
โชคดีมากเดี๋ยว
แล้วจะเป็นตักไข่
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงไม่อยากข้ามตรงนี้เลย
อ่าอ่า
อยากให้ช่างกล้องมาจับรายละเอียดของงาน นะครับเป็นงานที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็คอนเซปต์ของเขานี่สวยมากนะครับเห็นไหมครับ แต่ละจุดแต่ละจุดจะมีรูปจะมีรูปนะครับแล้วก็มีรูปของศิลปินนะครับที่มาในวันนี้นะครับ นะครับศิลปินในงานในวันนี้นะครับสวัสดีครับโปรดิวเซอร์ของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแวะมาค่ะ
เดี๋ยวแวะมานะครับ produce งานกำลังคุยงานกันอยู่นะครับมีวันนี้เนี่ยหลายทีมร่วมแรงร่วมใจกันมาก
นี่เป็นตักไข่ค่ะ
อันนี้เป็นตักไข่นะครับ
ก็ ทุกคนก็จะได้หางบัตรตอนเข้างานมาจะแจกหางบัตรสองหาง เป็นตักไข่กับสอยดาวนะคะ ก็ให้ทุกคนมาตักได้ เดยคนคนละหนึ่งอย่างใช่
คนละหนึ่งอย่าง นะครับตักได้คนละหนึ่งอย่างนะครับ
ก็ของรางวัลก็จะเป็นแบบนี้แล้วอันนั้นพิเศษใส่ใจนะคะ ก็จะเป็นลายเซ็นนุกกระปาย
อันนั้นไม่ใช่ใส่ไข่ธรรมดาแต่เป็นใส่ใจ
ใส่ใจ
ใส่ใจนะครับดู
นี่เป็นรูปอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวให้เขาเซ็นให้ตรงนี้เลย
มีลายเซ็นด้วยครับ
ใช่ ลายเซ็นให้
นะครับน่ารักมากไม่อยากจับ
อ่าเจอของไลฟ์สด
โทรศัพท์ใช่ไหมสรุปแล้วโทรศัพท์กวนใหม่โอเค นะตอนนี้หายยังครับหายแล้วนะ
นี่ค่ะเดี๋ยว
แล้วผม
ให้แอบให้ดู
อันนี้คือ
อันนี้เป็นของที่คนในงานก็จะได้แล้วคนในไลฟ์สดก็จะสุ่มแจกค่ะ
กี่รางวัลครับระบุเลย
อันนี้ไลฟ์สดขอดูตามยอดก็จะสามสิบยี่สิบสี่สิบ
สามสิบ ยี่สิบ สี่สิบรางวัลขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่ซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับ
อันนี้ใช่ จำนวนคนที่ซื้อบัตรไลฟ์ใช่ใช่เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน
ถ้าตอนนี้น่าจะประมาณเยอะแล้วนะเยอะแล้วห้าพันแล้วนะ
ห้าพัน อ่า
ก็ขั้นต่ำนี่เท่าไหร่ครับห้าพันนี่แจกเท่าไหร่แล้วอ่ะขั้นต่ำเลย
ห้าพันก็น่าจะสามสิบตัวแล้วค่ะแล้ว
ห้าพันเนี่ยห้าพันเนี่ยสามสิบตัวนะครับห้าพัน
แล้วของแต่ละชิ้นตรงนั้นอีกก็คืออย่างละห้าสิบห้าสิบหมดเลย ก็คือแจกเยอะมากสำหรับบัตรไลฟ์ก็แจกหมดเลย
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบโอ้โหไม่ธรรมดาตรงตรงนี้สามสิบ
ใช่ ใช่ ใช่ตัวนี้ก็สามสิบ
ใครชมไลฟ์สดอยู่พิมพ์ให้ผมหน่อยนะครับ เราจะได้มาทวงตอนจบงานนะครับ
ใช่อันนี้อันนี้ส่งให้ฟรีด้วยค่ะ
ส่งให้ฟรีด้วยค่ะส่งไม่เสีย
ตุ๊กตาตัวละสองร้อย
ตุ๊กตาตัวละสองร้อยนะครับบัตร
ใช่
live stream แค่
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
ร้อยห้าสิบบาทคุณได้ตุ๊กตาตัวหนึ่งแล้วก็คุ้มแล้ว
ซื้อเถอะค่ะ อันนี้ปักก็จะเป็นชื่อของแต่ละคน
นี่นี่ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดาครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดานะครับตุ๊กตาธรรมดาเนี่ย คุณหาซื้อที่ไหนก็ได้แต่อันนี้สำหรับท่านที่อยู่
ของทุกคนอันนี้ของน้องโจ
ท่านที่อยู่ หน้าจอซื้อไลฟ์บัตรซื้อบัตร live stream วันนี้นะครับ ที เอ็น ดี นะครับไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดานะครับมีงานปัก
ดูของซี เอ พี ไหมคะ เดี๋ยวให้ดู
เฮ้ยดูงานของคุณนี่คุณใส่ใจในรายละเอียดมากเลย
ของ ซี เอ พี ก็สวยค่ะ
อือหือ สวยมาก นะครับ
อันนี้ของ ซี พี ในไลฟ์สดก็ได้รับแจกนะคะ
ดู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 งานปักนี่ไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้เสียงชัดเจนดีนะ โอเคผมจะได้แสดงว่าโทรศัพท์ ห้าจี เนี่ยกวนไมค์อยู่เหมือนกัน เพราะว่าไว เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องไมค์เรื่องไวเลสสวยมากสวยมากครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวสุ่มแจกในไลฟ์สดหลังจบงานค่ะ
ไลฟ์สดยี่สิบ สามสิบรางวัล
ใช่ค่ะ ก็ถ้า
ถ้าอยากได้มากกว่านี้คุณไปชวนเพื่อนมาซื้อบัตรนะครับคุณซื้อบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ก็ก็ใช่
แล้วก็กับของรางวัลแบบนี้มันคุ้มนะครับเราอาจจะแจกเพิ่มถ้าจำนวนคนเยอะนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสูตรสมการซึ่งแปรปกผันซึ่งกันและกันนะครับสูตรสมการ
ใช่ใช่
นะครับสูตรสมการเดียวกันคนเยอะเราแจกเยอะนะครับตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยในกลุ่มตอนนี้เนี่ยคุณทวงมาเลยสามสิบชิ้นสำหรับตัวนี้ได้แน่นอน นะครับสำหรับสามสิบชิ้น
มีคนทักมาขอซื้อเยอะมากแต่เราไม่ไม่ขายค่ะ เราแจก
เราเอาไว้แจกอย่างเดียว
แจกใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเราเปิดตัวถ่ายรูปเนี่ยเราจะเชิญน้องๆมาตั้งแต่ถ่าย backdrop แล้วก็มาพามาพามาบูธสองสองซุ้มนี้
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มาถึงจุดถ่ายรูปนี่ที่เห็นเมื่อสักครู่ไม่ใช่จุดถ่ายรูปนะครับ
ใช่
นี่จุดถ่ายรูปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับขอภาพกว้างๆเลย
ใช่
นี่นะครับจุดถ่ายรูป
ที่เรา เดี๋ยวขอพูดก่อนเลยค่ะที่ใช้ที่ใช้ฉากกั้นเพราะว่าอาจจะเห็นหลายๆงานไม่ได้ใช้แล้ว แต่ที่ใช้เพราะว่าส่วนมากงานเนี้ย จะเป็นคนที่เคยเจอน้องครั้งแรก เยอะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็แล้วก็ อยากให้เขาให้น้องได้เห็นหน้าและรอยยิ้มของพวกพี่ๆ โดยที่เราก็ลองกั้นฉากเพื่อความปลอดภัยในโควิดด้วย ใช่ ก็เลยมีฉากกั้นให้แล้วตอนสุดท้ายงานเราก็จะมี high touch โดยให้ทุกคนปิดแมสแล้วก็แตะมือน้องแบบเร็วๆ แล้วก็ไป โอเค ใช่ อยากให้เห็นรอยยิ้มของกันและกันว่างั้นเถอะ คือไม่อยากอยากให้น้องเห็นรอยยิ้มของพี่ด้วย อยากให้พี่เห็นรอยยิ้มของน้อง ก็เลยตั้งฉากดีกว่า
สวยงามครับ เป็นการออกแบบ backdrop แบบโอ้โหใช้ไวนิลนี่ใหญ่มากธีมของงานก็คือฟ้าขาวใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็คือคอนเซปต์เหมือนที่เล่าไปก็คืออยากให้พระจันทร์อยู่คู่คู่กันคู่ดาวตลอดไปเป็นคอนเซปต์ของงานพาไปชมอีกอีกอีกจุดถ่ายรูปของศิลปินที่เป็นเฟสสองนะครับ
กระดาว ใช่ อันนี้
นี่เลยนี่เลยก็เป็นเก้าอี้อยู่ด้านหลังนั่งคู่กันแล้วก็ท่านก็จะได้นั่งแบบนี้ รายละเอียดของงานนี่คือ create ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่า เอา backdrop อะไรแล้วมาจับจับยัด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 แบบนี้ไม่ใช่นะครับ
ว่าเดี๋ยวตอนแรกจะเอาของลูกโป่งไปตรงนู้นแต่ไปไปเขากลัวลูกโป่งก็เลยเราเลย
นะครับ
move มาอยู่ตรงนี้แทน
น่าเห็นไหมครับว่าเขาใส่ใจขนาดไหนนะฮะเรื่องลูกโป่งลูกโป่งเนี่ยใครก็รู้อยู่ว่า น้องน้องกลัวมากนะครับก็เลยเอามาไว้โซนนี้ดีกว่านะครับ
ใช่กลัวมันแตกแบบเราก็คาดเดาไม่ได้ว่ามันจะแตกหรือไม่แตกเราก็เลยเอาย้ายมาอยู่ตรงเฟสสองแทนละกันแล้วเดี๋ยวน้องเป็นดอกไม้กับ backdrop ใหญ่ไปเลย
ขอบคุณมากนะครับไฮไลท์ของงานในวันนี้มีอะไรบ้างอยากให้เชิญชวน
ก็
คนที่ชมไลฟ์สดอยู่นี้จะกำลังจะตัดสินใจซื้อบัตรเข้ามาชม
ไฮไลท์
live stream วันนี้เราไลฟ์ด้วยกันทั้งหมดสามช่วงด้วยกันมีช่วงถ่ายรูปแล้วก็กิจกรรมบนเวทีที่ผมทราบมาแล้วคร่าวๆว่าสนุกสนานมากนะครับแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตอีกช่วงสุดท้ายแล้วก็ปิดด้วยกิจกรรมพิเศษนะครับเป็นการ high touch ซึ่ง นะครับกับศิลปินมีกิจกรรมอะไรที่อยากจะ spoil นิดนึงเซอร์ไพรส์นิดนึงไหมครับ
เดี๋ยวจะมีอ่าเราพูดยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับศิลปินที่ตอนท้ายอะค่ะให้ช่วยกันแล้วก็
ตอนท้ายมีศิลปินด้วย
อยากให้รบกวนในไลฟ์สดช่วยพิมพ์ข้อความบอกรักเขาเยอะๆในไลฟ์สดณตอนที่เราทำโปรเจกต์หรืออะไรเงี้ยค่ะ
ทุกข้อความทุกคำพูดที่พิมพ์ออกมาเนี่ยน้องๆก็จะได้
ใช่ ได้ได้กลับมาอ่านใช่
รับรู้ซึ่งกันและกันได้กลับมาอ่านใช่ใช่
ใช่ เพราะว่างานนี้ก็เราเน้นคอนเซ็ปต์ให้มันอบอุ่นนะคะเพราะว่าส่วนมากเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเราก็เข้าใจทุกคนว่าเขาอาจจะไม่เคยเจอน้องน้องจะเป็นยังไง